Surah Al-Insan.
بسم الله الرحمن الرحيم.
ด้วยพระนามของอัลลอฮ์ผู้ทรงกรุณาปราณีผู้ทรงเมตตาเสมอ
هل أتى على الإنسان حين من الدهر لم يكن شيئا مذكورا.
แน่นอน กาลเวลาที่ยาวนานได้เกิดขึ้นแก่มนุษย์ เมื่อเขาไม่ได้เป็นสิ่งที่ถูกกล่าวถึงเลย
إنا خلقنا الإنسان من نطفة أمشاج نبتليه فجعلناه سميعا بصيرا.
แท้จริงเราได้สร้างมนุษย์จากน้ำเชื้อผสมหยดหนึ่งเพื่อเราจะได้ทดสอบเขา ดังนั้นเราจึงทำให้เขาเป็นผู้ได้ยินเป็นผู้ได้เห็น
إنا هديناه السبيل إما شاكرا وإما كفورا.
แท้จริงเราได้ชี้แนะแนวทางให้แก่เขาแล้ว บางทีเขาก็เป็นผู้กตัญญูและบางทีเขาก็เป็นผู้เนรคุณ
إنا أعتدنا للكافرين سلاسل وأغلالا وسعيرا.
แท้จริงเราได้เตรียมโซ่ตรวนและกุญแจมือและไฟที่ลุกโชติช่วงไว้สำหรับบรรดาผู้ปฏิเสธศรัทธา
إن الأبرار يشربون من كأس كان مزاجها كافورا.
แท้จริงบรรดาผู้ทรงคุณธรรมนั้นจะได้ดื่มจากแก้วน้ำซึ่งผสมด้วยการบูรหอม
عينا يشرب بها عباد الله يفجرونها تفجيرا.
เป็นตาน้ำพุที่ปวงบ่าวของอัลลอฮ์จะได้ดื่ม พวกเขาทำให้มันพวยพุ่งออกมาอย่างล้นเหลือ
يوفون بالنذر ويخافون يوما كان شره مستطيرا.
พวกเขาปฏิบัติตามคำสัตย์สาบานและกลัวต่อวันหนึ่งที่ความชั่วร้ายของมันจะกระจายไปทั่ว
ويطعمون الطعام على حبه مسكينا ويتيما وأسيرا.
และพวกเขาให้อาหาร เนื่องด้วยความรักต่อพระองค์แก่คนยากจนเด็กกำพร้าและเชลยศึก
إنما نطعمكم لوجه الله لا نريد منكم جزاء ولا شكورا.
พวกเขากล่าวว่าแท้จริงเราให้อาหารแก่พวกท่านโดยหวังความโปรดปรานของอัลลอฮ์ เราไม่ได้หวังการตอบแทนและการขอบคุณจากพวกท่านแต่ประการใด
إنا نخاف من ربنا يوما عبوسا قمطريرا.
แท้จริงเรากลัวต่อพระเจ้าของเราซึ่งเป็นวันแห่งหน้านิ่วคิ้วขมวดและแสนสาหัส
فوقاهم الله شر ذلك اليوم ولقاهم نضرة وسرورا.
ดังนั้นอัลลอฮ์จะทรงปกป้องพวกเขาให้พ้นจากความชั่วร้ายของวันนั้นและจะทรงให้พวกเขาพบกับความสดชื่นและความปิติ
وجزاهم بما صبروا جنة وحريرا.
และพระองค์จะทรงตอบแทนแก่พวกเขาด้วยสวนสวรรค์และอาภรณ์ไหมแพรเนื่องเพราะพวกเขาอดทน
متكئين فيها على الأرائك لا يرون فيها شمسا ولا زمهريرا.
นอนเอกเขนกอยู่บนเก้าอี้นวมยาวในสวนสวรรค์พวกเขาจะไม่พบเห็นแสงอาทิตย์และความหนาวเหน็บ
ودانية عليهم ظلالها وذللت قطوفها تذليلا.
และร่มเงาของสวนสวรรค์จะปกคลุมพวกเขาอย่างใกล้ชิด และผลไม้ในสวนสวรรค์ถูกโน้มต่ำลงมาใกล้พวกเขา
ويطاف عليهم بآنية من فضة وأكواب كانت قواريرا.
และมีภาชนะที่ทำด้วยเงิน และแก้วน้ำที่ทำด้วยแก้วใสถูกวนเวียนรอบๆพวกเขา
قوارير من فضة قدروها تقديرا.
แก้วที่ทำด้วยเงินโดยพวกเขาจะเติมมันตามสัดส่วนที่พวกเขาต้องการ
ويسقون فيها كأسا كان مزاجها زنجبيلا.
และในสวนสวรรค์นั้นพวกเขาจะได้รับเครื่องดื่มจากแก้วซึ่งผสมด้วยขิง
عينا فيها تسمى سلسبيلا.
ในสวนสวรรค์มีตาน้ำพุที่มีชื่อว่าเซลซาบีล
ويطوف عليهم ولدان مخلدون إذا رأيتهم حسبتهم لؤلؤا منثورا.
และมีเด็กวัยรุ่นวนเวียนรอบๆพวกเขา เมื่อเจ้าเห็นพวกเขาเจ้าคิดว่าพวกเขาเป็นไข่มุกที่เรียงราย
وإذا رأيت ثم رأيت نعيما وملكا كبيرا.
และเมื่อเจ้ามองไปยังที่นั่น เจ้าจะพบแต่ความสุขและอาณาจักรอันกว้างใหญ่ไพศาล
عاليهم ثياب سندس خضر واستبرق وحلوا أساور من فضة وسقاهم ربهم شرابا طهورا.
บนพวกเขามีอาภรณ์สีเขียวทำด้วยผ้าไหมละเอียดและผ้าไหมหยาบ และถูกประดับด้วยกำไลเงินและพระเจ้าของพวกเขาจะทรงให้พวกเขาได้ดื่มเครื่องดื่มอันบริสุทธิ์ยิ่ง
إن هذا كان لكم جزاء وكان سعيكم مشكورا.
แท้จริงนี่คือการตอบแทนแก่พวกเจ้าและการบากบั่นของพวกเจ้านั้นเป็นที่ยอมรับด้วยความยินดี
إنا نحن نزلنا عليك القرآن تنزيلا.
แท้จริงเราได้ประทานอัลกุรอานให้แก่เจ้าเป็นขั้นตอน
فاصبر لحكم ربك ولا تطع منهم آثما أو كفورا.
ดังนั้นเจ้าจงอดทนคอยข้อตัดสินของพระเจ้าของเจ้า และอย่าเชื่อฟังผู้ประพฤติชั่วและผู้ปฏิเสธศรัทธาคนใดในหมู่พวกเขา
واذكر اسم ربك بكرة وأصيلا.
และจงรำลึกถึงพระนามของพระเจ้าของเจ้า ทั้งในยามเช้าและยามเย็น
ومن الليل فاسجد له وسبحه ليلا طويلا.
และจากส่วนหนึ่งของกลางคืน ก็จงสุญูดต่อพระองค์และจงแซ่สองสดุดีต่อพระองค์ในยามกลางคืนอันยาวนาน
إن هؤلاء يحبون العاجلة ويذرون وراءهم يوما ثقيلا.
แท้จริงชนเหล่านี้พวกปฏิเสธศรัทธารักชีวิตชั่วคราวและปล่อยทิ้งวันอันหนักหน่วงไว้เบื้องหลังพวกเขา
نحن خلقناهم وشددنا أسرهم وإذا شئنا بدلنا أمثالهم تبديلا.
เราได้บังเกิดพวกเขา และเราได้ทำให้เรือนร่างของพวกเขามั่นคงแข็งแรง และหากเราประสงค์เราก็จะเปลี่ยนพวกอื่นเยี่ยงพวกเขา
إن هذه تذكرة فمن شاء اتخذ إلى ربه سبيلا.
แท้จริงนี่คือข้อเตือนสติดังนั้นผู้ใดต้องการก็ให้เขายึดแนวทางสู่พระเจ้าของเขา
وما تشاءون إلا أن يشاء الله إن الله كان عليما حكيما.
แต่พวกเจ้าจะไม่สมความปรารถนาได้ เว้นแต่ที่อัลลอฮ์ทรงประสงค์แท้จริงอัลลอฮ์เป็นผู้ทรงรอบรู้ผู้ทรงปรีชาญาณ
يدخل من يشاء في رحمته والظالمين أعد لهم عذابا أليما.
พระองค์จะทรงให้ผู้ที่พระองค์ประสงค์เข้าสู่ความเมตตาของพระองค์ แต่บรรดาผู้อธรรมนั้นพระองค์ทรงเตรียมการลงโทษอันเจ็บปวดไว้สำหรับพวกเขา